ก็ถ้ากระทำที่เกินกว่าเหตุมากกว่านี้ก็อาจจะต้องถึงขั้นการจับกุมบ้างนะครับ เพราะว่าจากการสังเกตเมื่อวานเนี่ยน่าจะเป็นการที่ลักษณะของการวางแผนไว้ของฝ่ายกัมพูชา เราสังเกตว่าเขามากระทำเสร็จแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มีหนังสือไปถึงประเทศต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นการกระทำที่สอดรับกันมากนะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับการที่ทาง นายกรัฐมนตรีกัมพูชาไปประท้วงนะครับที่ประเทศต่างๆ ว่าเราเนี่ยกระทำต่อประชาชนกัมพูชานะครับ ภาพต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะอยากจะเรียนประเด็นสำคัญ 2 ประเด็น ประเด็นที่ 1 ก็คือหัวหน้าชุด IoT ของฝ่ายเราเนี่ยก็ยังกล่าวชมเชยเมื่อวานนะครับ สื่อคงเห็นหลายสำนักแล้วนะครับ ว่าทางมาเลเซียนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าชุด IoT นะครับ ได้ให้คำชมเชยการปฏิบัติของฝ่ายไทยว่าเราปฏิบัติได้ตามขั้นตอนตามกฎหมาย ตรงนี้คือสิ่งที่อยากจะเรียนสื่อมวลชนว่าเราต้องพยายามทำตามขั้นตอนเอาไว้ แต่ในสิ่งที่มันเกินกว่าเหตุ เราก็สามารถข้ามขั้นตอนได้ ประเด็นที่ 2 ก็คือที่นายกรัฐมนตรีกัมพูชาไปประท้วงเนี่ย ผมเองก็ไม่เข้าใจนะครับ ขณะที่เราประท้วงกัมพูชาเมื่อวางกับระเบิดในพื้นที่ทัพภาค 2 กัมพูชากลับมาประท้วงเราเรื่องการวางลวดหนามไอ้วางลวดหนามกับวางกับระเบิดอะไรมันแรงกว่ากันล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจกันต่อไปนะ ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ได้ประสานกับทางกระทรวงกลาโหมได้ประสานทางกระทรวงต่างประเทศนะครับ ก็ให้ทำหนังสือประท้วงไปเหมือนกันนะครับ